จากปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลแบบสายฟ้าแลบทางอากาศถึงสามระลอก เป้าหมายที่เมืองพาชินที่เป็นฐานทัพขนาดใหญ่ใกล้กับเตหะราน อิสราเอลยังโจมตีเมืองโคจี ซึ่งเป็นแหล่งผลิตขีปนาวุธขนาดใหญ่ใกล้กับกรุงเตหะราน รวมถึงมีหลักฐานการโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย ของอิหร่าน จนพังเสียหายทั้งหมด ภาพจาก Planet Lab บริษัทดาวเทียมเชิงพาณิชย์ แสดงการโจมตีของอิสราเอลทำลายอาคารในเมืองโคจี ซึ่งอาคารเหล่านี้ถูกล้อมรอบด้วยคันดินสูง เพื่อป้องกันไฟลามไปยังอาคารข้างเคียง ภาพถ่ายยังแสดงการทำลายโรงงานสำหรับผสมเชื้อเพลิงแข็งที่ใช้ในการผลิตขีปนาวุธพิสัยไกล และโกดังสินค้าจำนวนหนึ่ง รวมถึงอาคารสองหลังที่มีการเก็บเชื้อเพลิงแข็งสำหรับการผลิตขีปนาวุธอยู่ ภายในโรงงานมีเครื่องจักรต่างๆ ที่อิหร่านนำเข้ามาหลายตัว ซึ่งทั้งหมดนั้นมีมูลค่ามหาศาล และน่าจะเป็นปัญหาอย่างมากในการจัดหาเครื่องใหม่มาทดแทน การที่อิหร่านสูญเสียโรงงานผสมเชื้อเพลิงแข็งสำหรับการผลิตขีปนาวุธพิสัยไกลนี้จะขัดขวางความสามารถในการผลิตขีปนาวุธจำนวนมาก กองทัพอิหร่านเผยว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในครั้งนี้ทำให้ทหารอิหร่านเสียชีวิตอย่างน้อยสี่ราย และบอกเพียงว่าสถานที่ต่างๆในกรุงเตหะรานและเมืองอิลัมถูกโจมตีจริง แต่อ้างว่าสามารถสกัดกั้นการโจมตีได้สำเร็จ และยังอ้างอีกว่าเกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อยในบางสถานที่ ยังมีภาพถ่ายดาวเทียมที่ชี้ชัดว่าฐานทัพอิหร่านสูญเสียระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ผลิตโดยรัสเซียอย่าง เอส สามร้อย รวมถึงสูญเสียระบบเรดาร์ที่เป็นสามชุดสุดท้าย ถือเป็นการสูญเสียระบบ เอส สามร้อย ทั้งหมด โดยการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในครั้งนี้ ต้องฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นปาวา สามเจ็ดสาม ที่อิหร่านผลิตขึ้นเอง โดยเวอร์ชันอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบสอง อิหร่านอ้างว่าเป็นคู่แข่งของ เอส สี่ร้อย ของรัสเซีย อิสราเอลจึงต้องใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล ALBM Air Launched Ballistic Missile มันมีชื่อว่า Blue Sparrow เพื่อให้สามารถโจมตีได้จากระยะไกล โดยไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงภัย โดยพบซาก booster ของขีปนาวุธ อย่างน้อยหนึ่งลูกตกอยู่ในอิรัก และเชื่อกันว่า Blue Sparrow มีพิสัยที่ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร กองทัพอากาศอิสราเอลยังใช้อาวุธที่มีชื่อว่า Rox Air to Surface Missile โดย Rox เป็นระบบขีปนาวุธพิสัยไกลที่ผลิตโดยบริษัทลาฟาเอลของอิสราเอลได้รับการออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายต่างๆ ทั้งบนภาคพื้นดินและใต้ดิน และยังมีการเลือกใช้อาวุธที่มีชื่อว่า ลอร่า ที่เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่พัฒนาโดยบริษัท Israel Aerospace Industry หรือ ไอ เอ ไอ เพื่อโจมตีเป้าหมายในอิหร่านตะวันออกได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ตกอยู่ในน่านฟ้าของศัตรู ยังไม่ชัดเจนว่าเครื่องบินรบของอิสราเอลได้บินเข้ามาในน่านฟ้าอิหร่านหรือไม่ การเลือกใช้อาวุธที่มีชื่อว่า ลอร่า ยังเป็นความท้าทายที่สำคัญในการสกัดกั้นของอิหร่าน การทดแทนระบบ เอส สามร้อย ที่ถูกทำลายไปแล้วนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาอย่างน้อย หก เดือน จนถึง หนึ่ง ปีในการจัดหาใหม่ ปัจจุบันรัสเซียเองก็มีความต้องการอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศมากที่สุด เท่าที่จะผลิตได้ เพื่อใช้ในสงครามยูเครน อีกทางเลือกหนึ่ง คือต้องเร่งผลิตระบบที่สามารถผลิตในประเทศได้ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้าย ระบบป้องกันภัยอากาศบางส่วนที่ถูกอิสราเอลโจมตีนั้น อิหร่านใช้ปกป้องโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่สำคัญ ในพื้นที่ทางตะวันตกและทางตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่าน แม้ว่า เอส สามร้อย ของอิหร่านนั้นจะได้รับการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ปัจจุบันระบบดังกล่าวก็ถือว่าล้าสมัย อิหร่านถือเป็นผู้รับระบบ เอส สามร้อย รุ่นที่ทันสมัยที่สุดระบบหนึ่ง นั่นคือ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู สอง Favorite ซึ่งนาโต้ให้รหัสว่า เอส บี ยี่สิบ บี กากอย ซึ่งเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และมีคุณสมบัติต่อต้านขีปนาวุธแบบพิสัยไกลได้ดีขึ้น แต่อิสราเอลก็ได้มีการฝึกฝนการต่อต้านภัยคุกคาม อย่าง เอส สามร้อย เช่นกัน โดยมีการฝึกผสม ทั้งในประเทศกรีซและในสหรัฐอเมริกา การสูญเสียระบบ เอส สามร้อย ทำให้อิหร่านมีความเสี่ยงมากกว่าเดิม หากอิสราเอลตัดสินใจโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของประเทศอิหร่านอีกครั้ง นอกจากนี้เรายังไม่ทราบสถานะของระบบเครือข่ายต่างๆ ระบบ electronic warfare ของอิหร่าน ซึ่งอาจถูกโจมตีได้ โดยใช้ยุทธวิธีทางไซเบอร์ ประธานาธิบดีอิหร่านได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว แต่ท่าทีกลับไม่ดูแข็งกร้าวเท่าไรนัก เหตุผลหนึ่งที่อิหร่านไม่เลือกใช้การตอบโต้ด้วยกำลังทางทหารคือ อิหร่านต้องชั่งน้ำหนักความเสียหายทางการทูตที่อาจเกิดขึ้นต่อความสัมพันธ์ที่กำลังดีขึ้น กับพันธมิตรชาติอาหรับ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่ อิหร่านอาจพิจารณาการตอบโต้ทางทหารในทางอ้อม เช่น การเพิ่มกำลังการติดอาวุธให้กับตัวแทนในภูมิภาค เช่นกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เป็นต้น แต่หากไม่ตอบสนองทางทหารเลย ก็อาจถูกมองว่าอ่อนแอหรือไม่ ไม่นานหลังการโจมตี อิหร่านลดความรุนแรงของเหตุการณ์ ลง
مطلب دوم مربوط به این حرکت شرورانه است که
ด้วยการกล่าวว่าการโจมตีในครั้ง นี้สร้างความเสียหายเพียง เล็กน้อยเท่านั้น
اونجا انجام دادن. خب
ต่อจากนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางการอิหร่านจะตัดสินใจอย่างไรต่อไป
یه غلطی کرد، خودشون هم البته بزرگ نمایی.
ในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับโครงการขีปนาวุธสุดล้ำแบบใหม่ล่าสุดที่สามารถหมุนตัวปรับทิศทางหัวรบได้เพื่อโจมตีเป้าหมาย มันมีชื่อว่ามิวแทนหรือขีปนาวุธกลายพันธุ์ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับ กองทัพอากาศสหรัฐกำลังศึกษาแนวคิดใหม่เพื่อเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายในการต่อสู้แบบอากาศสู่อากาศแนวคิดดังกล่าวนี้คือการใช้ขีปนาวุธแบบใหม่ที่มีส่วนหัวที่สามารถโค้งได้เพื่อโจมตีเป้าหมายก่อนที่มันจะบินหนีแนวความคิดนี้มอบวิธีการใหม่ๆให้กับเครื่องบินรบทั้งในปัจจุบันและในอนาคตและเพิ่มส่วนที่ปรับได้ในส่วนด้านหน้าของขีปนาวุธซึ่งช่วยให้ส่วนหน้าทั้งหมดสามารถเคลื่อนไหวออกจากแกนกลางลำตัวได้หากเป้าหมายเริ่มเคลื่อนตัวออกห่างจากจุดสกัดกั้นที่ระบบนำวิถีคำนวณไว้อาวุธทั้งหมดจะต้องเปลี่ยนเส้นทางด้วยส่วนหน้าของขีปนาวุธที่สามารถเคลื่อนที่ได้ให้มีความสอดคล้องกับตำแหน่งภัยคุกคามที่เป็นอยู่จริงมากที่สุดส่วนหัวที่ปรับมุมได้นี้ยังช่วยสามารถโฟกัสแรงของหัวรบของอาวุธได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งโดยทั่วไปแล้วช่วยมั่นใจได้ว่าระบบค้นหาของขีปนาวุธยังคงล็อกเป้าหมายไว้ได้โดยเฉพาะเทคโนโลยีใหม่นี้มีการรวมอินฟราเรดที่สร้างภาพและระบบเรดาร์ active เข้าไว้ด้วยกันจะมีการติดตั้งองค์ประกอบเหล่านี้ซึ่งเป็นระบบที่ซับซ้อนส่งผลต่อมุมมองของเซ็นเซอร์ในการสู้รบบางสถานการณ์ระบบจะควบคุมการทำงานด้วยอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กตลับลูกปืนเฟืองและโครงสร้างภายในที่เป็นโลหะซึ่งเต็มไปด้วยอิลาสโตเมอร์ซึ่งอิลาสโตเมอร์นี้ช่วยให้ข้อต่อส่วนหัวสามารถโค้งงอได้อย่างราบรื่นสามารถหมุนตัวในอากาศเพื่อโจมตีเป้าหมายได้หลากหลายทิศทางขีปนาวุธที่มีหัวหมุนได้นี้จะเป็นหนึ่งในวิธีการรับมือภัยคุกคามที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นชิ้นส่วนข้อต่อของขีปนาวุธมิวแทนต์มีความคล้ายคลึงกับท่อไอเสียที่เป็นแบบข้อต่อของเครื่องบินขับไล่ล่องหน เอฟ สามสิบห้า บี ซึ่งเป็นเครื่องบิน Joint Strike Fighter ที่สามารถขึ้นและลงจอดในแนวดิ่งได้ และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สรพงษ์กำลังจะโต้กลับลูกนี้ครับเตะติดกองหน้าครับแล้วกองหน้าสวนเข้าไปแล้วโอ้โหติดสุรห้องครับไม่